สบายดีทุกคนมือนีไ้ด้จะพาพาเห็ดแหนมเข้ากินเองเนาะเห็ดง่ายๆเนาะสูตรนี้ไผกับเห็ดได้เนาะ ดากะไหนาหายตาไปจาก YouTube ดนเติบเนาะเพราะว่าติดภารกิจแนค่ะเฮียนคะเวียกแน่ก็เลยบ่บได้โพสตอีกอย่างลงเนาะื้อนี้เลิกงามย้ม,มดีกันเลยว่าเอออยากกินแหนมข้าวก็เลยวาถทายเฮ็ดคลิปลง u t u b e เนาะส่วนทุกคนเฮ็ดน้ากันเนาะวิธีเฮ็ดง่ายๆเลยเนะา,า,าะผๆก็เฮ็ดได้นะเนาะเฮาเฮ็ดเองกินเองแบบอุ่นใจก่อนเฮาไปซื้อกับเจ้าเนาะบอกตำตงเลยแต่ยูมิการนี่ซื้อผกระ่มีขายเนาะมาเฮามาเริ่มเฮ็ดน้ากันเลยหุงข้าวไม่ไมเนาะดากะจะมาปรุงลดใส่ไข่2หนนวยแล้วจะใส่ไข่ในข้าว เลยปรุงรสซาตต่างๆเนาะน้ำปลาเป้งน,นัวเกลือต่างๆแล้วก็ใส่พริกเผาลงไปบวงเคืองเนาะหลังจากนั้นเดากยจะมาปั้นเนาะขอโทษลหลายๆเดีย๋ยวุบมีถงมือใส่ปั้นแบบมือเป่าๆนีเ่นเลยแต่เลาล้างทำความสะอาดแล้วเนาะถงมือมึดเกี้ยงเนาะปั้นให้แน่นๆเด้อทุกคนถ้าเขาปั้นโบนเแน่นเนาะเวลาเขาไปทอดนะมันก็จะแตกดังนั้นเขาจะต้องปั้นให้แน่นๆเนาะอันนี้คือแบบปั้นเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็จะก้อนน้อยก้อนใหญ่เนี่ยประมาณนี้เนาะ แล้วเขาก็จะนําไปทอดเนาะทอดนี่ดับโบได้จุบไข่เดอ้อเพราะว่าได้ใส่ไข่ลงไปในข้าวแล้วเนาะทอดนี่ทอดไฟกลางทอดไฟกลางค่อยๆทอดไปมันคนมันเช็คไปเนาะจนมันเหลืองจนมันเหลืองกรอบคันเขาทอดไฟแหง้งนคะ่ะนะแบบมันจะกรอบทางนอกแต่ทางในมันจะบสุกได้ทุกคนดังนั้นเขาจึงทอดแบบไฟกลางเห็นบหมมันเหลืองๆจังซีเรียบร้อยละเขาก็ตักออกมาให้มันเสด็ดน้ำมันเอียง แล้วเรียบร้อยทอดจนมัดทุกก้อนเท่าไหร่ได้จากค่อนข้างเฮ็ดหลายแนวน้อยนึงเพราะว่าเฮ็ดแล้วก็เอาใส่ถุงชิปบ็อกซ์ไว้ฟิสเซอร์ไว้กินเท่านาเน่เมื่อใดที่อยากเขาก็จึงเรต้องมาแบบมงมปัน้นงมทอดอีกนะรประมาณนี้เนาะเฮ็ดหลายระบาดเดี๋ยวแล้วก็ไว้ฟิสเซอร์ไว้ไว้กินเมื่อหนาเนาะนี่เรียบร้อยแล้วเนาะที่เฮ็ดทางเมอดอเนาะเอาปะไว้ให้มันแบบว่าเย็นให้มันอุน่นเราจริงเอามาคลุกเข้ากับส่วนผสม อันนี้ก็จะเกี่ยมเครื่องผสมนเนาะก็จะมีส้มหมูมีผักบวชเ,เจียวมีกระถั่วดินผักบัวหอมป้อมต่างๆหมักนาวประมาณนี้และะ้วะหมักเพ็ดแห้งเขาเอาไปทอดก่อนเพื่อให้มันแบบว่ากรอบหอมเนาะบาน,น้ดาก็จะมาขั้นแหนมเนาะหลังจากที่ว่ามันอุ่นๆแล้วครอ,อบครัวได้ได้กินประมาณสนะี่ก้อนเนาะาพ่อแม่ลูกกินสี่ก้อนเหลือนั่นก็นกนคือเก็บเข้าถุง ไวฟิเซอร์ไว้กลิ่นบัดไมลเวลาเฮาอยากแล้วกันจริงเอามาอุ่นเห็ดกลิ่นเนาะก็ต้องมางมปั้นงมทอดอีกประมาณนีย่นะจะเป็นคนที่เวลาเห็นอย่าง,งกระเจี๊ไล่หลายๆเนาะแล้วก็ใส่ส้มหมูลงไปะบอกเลยบ่านบ้านนี่นิจะจะส้มหมูหลายเนะจะเน้นส้มหมูใส่ถั่วดินที่ว่าขัวล้วกะทุบทุบพอมันบุบบุบพอมันแตกแนบุแตกแนบุนแนบุบุนเน,น,น่ประมาณนี้แล้วกะหอมบัวเจียว หอมโบเจียวนี่ก็คือซื้อเป็นกองเลยนะว่้มีเวลามานั่งเจียวอย่างเงี้ยนะเออประมาณนี้แหละกะันแล้วก็จะใส่น้ําปลาลงไปแล้ะกก็น้ําตาลประมาณนี้เนาะจะจะจะได้จะเห็ดออกประมาณแบบว่าส้มหวานน้อยนึงนะเห็ดออกมาเออออกรสชาติส้มหวานมากมากินรสชาตินี้เนาะแต่ว่าผู้ให่ที่ว่ามากักรสชาติแบบใหก็คือแบบปรปุงตามใจคนกินเลยเด้อใส่น้ําปลาแป้งนัวใส่เกลือ ประมาณนี้เนาะอูมามิน้อยนึงเนาะเพื่อเพิ่มเพิ่ม,มรสชาติก็คือจะโบส่หลายเพราะว่าตอนตอนปั้นเข่าก็จะใส่จิเกนบอดใส่เสคารนอลแล้วเนาะบวงหนึ่งประมาณนี้คุกเข้าไปแน่ล้วกะ็อบีบบีบส้มหมูให้มันแตกๆไปแน่บุมมีหนังหมูแล้วนะทุกคนที่จริงมันต้องมีหนังหมูใส่เนาะแต่ว่าฮั่นเอเชียอยู่แถบบ้านทีเมืองได้อยู่บุ้มีหนังหมูก็เลยว่าบบเออย่าแหละบุเป็นยัง ใส่หนังหมูจากส้มหมูหั่นกับพ่อละเนาะหลังจากนั้นเขาบีบเหาอย่างมันแตกปุ๊บล้วก็จะใส่เด้จะใส่เลมอนเลเลมอนกับมะนาวเพื่อให้มันหอมมักเหลืองเดืองมักเลมอนนะนะแล้วก็หมักนาวลงไปเนาะให้มันหอมรสชาติให้มันออกสมหวานประมาณนี้แล้วก็ใส่หอมเนาะหอมบัวหอมป้อมบอกไผ่มีหอมบัวหอมป้อมหอมเปไผ่มักกับใส่เด้อคนบหมักกับบต้องใส่เนาะแล้วแล้วแต่ ค้นกลิ่นเนาะตามใจคน้นกลิ่นตามใจค้นเห็ดเขาหมักรสชาติแบบใหเขากะเห็ดโลดเนาะเนวใดสี่แซบอันนี้เนี่ยแบบโอ้เป็นอาหารที่แบาบหามาักนะคือวันเสาร์วันอาทิตย์สิบัวสีเห็ดจิจกรรมอย่างเห็ดอย่างกินซุ้มลูกซุ้มบวกอะคือถึงแหนมเข่าเนี่ยแหลนะเนาะประมาณนี้แล้วเลือกกับซีมรสชาติเนาะจัดใส่จานเพื่อความสวยงามพร้อมเสิร์ฟทันทีเนาะประมาณนี้ ได้หิดประมาณประมาณสี่ก้อนเนาะสี่ก้อนแต่ว่าบ้านนี้เนี่ยจะเน้นสมูมหลาย <c oughs> เรียบร้อยนะแต่งหน้าน้อยนึงหอยทั่วดินควาไม่ไหมถูกพอมันบุนแน่บุแนบแต่แตกแน่บแ,นแตกแนแหละแล้วก็พักบัวเจียวตามด้วยหมักเพชรแห้งเนาะเอามาทอดกันเ้อะเอามาทอดกรอบเนาะมันค่อยหอมเนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับแหน่เข่าของด้านเนาะ พักเพิกครบเนาะมักปีนี่คือประ่าขอบอกเลยได้เป็นซิกเนเจอร์ขาดบ่ได้เลยมีมักปีมีพักสเมกหอมบัวหอมป้อมหอมลาบสลัดเอียงประมาณสี่นนะมันมันเป็นเอียงที่เข้ากันและที่สำคัญในทอดลูกสิ้นเสริมพร้อมให้ลูกๆเนาะต่กี้สมัยอยู่ล่าวนี่มักไปกินท่านเดเนือคิีมของท่านเ,เนื้อสามน้องเอ้ยนะแซบแซบเดี๋ยวนี้บ่ได้กินฝีมือแล้วเราก็ได้เหตุกินเอง ปปีเป็นซิกเนเจอร์ที่สำคัญเนาะอ่ะลองเห็ดบังเด้อทุกคนเป็นอาหารกินแบบยำบางๆประมาณใช่ไหมแต่ก็เห็ดง่ายๆเนะาะไผ่ก็เห็ดได้บุยากอันนี้นะเนะาะแล้วก็สูตรแต่ละสูตรของแต่ละคนมันก็บ,บ่คือกันเนาะอ่ะลองเห็ดเบิง่งขอบใจหลายๆ